นั่งเลยนั่งเลย ค่ะจับคู่กัน2คนเดี๋ยวทีนี้ครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะ ให้ช่วยกันปรึกษาเลยนะ ค่ะ
ช่องค่ะ
ช่วยกันปรึกษาเลยค่ะถ้าไม่เข้าใจถามครูได้นะคะ ทำตามตัวอย่างเลยนะคะถ้าไม่เข้าใจถามได้ค่ะ ให้ดูที่เข็มนาฬิกานะคะ เข็มนาฬิกาด้านนี้
เป็นเวลา
นี้ดูด้านนี้ก่อน แล้วก็ถามว่าอีก10 นาทีจะเป็นเวลานี้ ก็คือตอนนี้ นี้กี่เวลาเท่าไหร่ ที่เข็มสั้น 4 โมงเย็น แล้วอีก10 นาทีจะเป็นเวลา เป็นไหม ก็คือ4 โมงเย็นกับ10 นาที แล้วอันนี้เข็มสั้นอยู่ที่ตรงไหน
หนังลงเพื่อนก็ได้
กดเลยกดเลยทุกมันนั่งตื้อทีนึงล่ะ เออตอนนี้มันมานั่งตื้อล่ะ เออ
อยาก จะที่เราที่มาถึง ที่ฮอกเกม
กดเลย อะไรนี่มันขึ้นเหนือบันทึก7 นาที
เสร็จแล้วยังคะ
มึงไม่ชาร์จแบตไว้เลย
ทำเป็นไหมลองนับดู นี่เข็มยาว ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ หนึ่งช่องใหญ่5 นาที แล้วอันนี้กี่นาทีลองนับดู นี่ อันนี้หนึ่งช่องใหญ่ก็5 10 15 อันนี้ด้วยอันนี้นะ นี่ห้า
5 10 15 20 25 30 35 40 45 50
ก็เขียนเลย เอาเสร็จกันหมดแล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เอาทีนี้จะเฉลยนะ